สวัสดีครับ อยู่กับพวกผมฟินดากอนนะคะ
ก่อนเก่งตัวเองอยู่
อ่าเห็นไหมไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเป็นการฝึกมังกร
ใจเย็น
นี่บักเก้า
เอาเลยลูกถูกแล้วถูกแล้ว
เก่งตัวเองให้อยู่เก่งตัวเองให้อยู่
ตัดผมอย่างรอ นี่ครับ
นี่แหละสิ่งที่ครูแบงค์ต้องการกับ
เขาแบบ
เก่งตัวเองให้อยู่
ครูปิโป้คือ
ส่วนนี้โดนัลโดโรนัลโดร่างอ้วนครับ
ต้องให้ balance ต้องดี
เลยเลย ยอดครับตัวนี้ยิงปัดโค้งชนคานฮะ
ฟังได้ไหม
ไป
จะมาดับผลอะไรกับขาสองข้างเนี่ย
นี่ครับโอลิเวอร์คานเอา
ไปถอย
โอลิเวอร์คานครับ นี่ฮะตอนแรกเขาใส่เสื้อมาผิดสีนะฮะ
นี่ครับนิวรักแจ็คสันครับ
ฮะไปครับไม่ใช่แจ็คสัน
ไปถอยก้าวนับด้วยนะ
แล้วเขาก็กลับบ้านไปเปลี่ยน
ไหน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 โชว์โชว์ผมดิโชว์ผมดิทรงผมทรงผมใหม่
ข้างละสิบนะเด็กๆ
มังกรยังไงไปมังกรไป
โอ้โหสายฟ้าแลบ
อ่านั่นแหละมังกร
เร็วปะเนี่ยเร็วเร็วเหมือนทรงผมเปล่า
ไม่เป็นไรมังกร
มังกรใช้ปลายเท้า
ไม่เท่า ไม่เท่าอ่ะเล่นพวกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ถอย
balance ไม่ได้
เล่นอย่างอ้วน
คนคนมันเร็วเท่าแสงมันไม่ได้แบบเป็นไป
ผ่อนน้ำหนักให้ได้
ยับ
ไม่ได้
ไปถอยน้ำหนักให้ได้
เดอะแฟนไง
เปรมอ่ะพยายามให้คุณปั้นให้เปรม
อันนั้นเรื่องเรื่อง
เออแต่ถ้ามังกรยกแขนขึ้นมายกแขนขึ้นมากันไว้เออไม่ถึงนะถึงไหมไหมถึงตัวไหม
ไปต่อเริ่มต่อต่อต่อ
เออแล้ว
เนี่ย
มังกร
อ๋อไอ้มอร์ฟินถูกต้อง
เออ
เยี่ยมมากเก้าแขนด้วยเก้า
เห็นไหม ไม่ถึงไม่เท่าไหร่มันทำให้มังกรมี balance เพิ่มขึ้นใช่ไหมเนี่ย
เออ
เพราะฉะนั้นมังกรย่อตัว
เอานิ้วดี ช่วยเด็กดูนะลูกคุณใส่แขนหน่อย
เออเหมือนนักมวยไงไหมเขากาดถึงห้ามตกอ่ะ
เยี่ยมมาก เด็กเล็กดูพี่เขาด้วยเห็นไหม
เราเป็นนักบอลกาดเราก็ต้องห้ามตก
เฮ้ย
เราเป็นนักบอลกาดเราก็ต้องห้ามตก
เฮ้ย หืมที่จริงอ่ะเปรมต้องมาอยู่นี่นะเนี่ยหนึ่งนาทีแล้วเนี่ยลืมเลย เปรมเนียนอยู่กับน้องอ่ะ
อาลีฟหยิบน้ำให้คุณแบงค์หน่อยครับ
โอเคอีกห้าวินาที ห้า
คนนั้นแหละครับ
สี่
นะครับผม
สามสองหนึ่ง เริ่ม ทำไปเรื่อยๆไม่ต้องนับเลยแค่ทำให้ถูกพอจับเวลาเอง
ปลายเท้า
ยังยังเอาสิบวิสุดท้าย
โฟกัสสองอย่างปลายเท้ากับแขน
โฟกัสแค่ทำให้ถูกพอลูกแล้วก็ไม่เตะสี่ สาม สอง
แบบนั้นเพราะเดี๋ยวสนามจะพังโอเคบอส แล้วเดี๋ยวจะไม่มีที่ให้ยูเตะบอล
อ่า
ฮะ
อยู่ใครพร้อมแล้วมายืนหน้ากระดานเล่นเกมก่อน
ก็ได้แล้ว
อ่ายืน
บอลพี่ยุ้ยอารู้ สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหนึ่งทีสองทีสามทีสี่ที
ห้าทีหกทีเจ็ดทีแปด
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดยี่แปดยี่เก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามวิดพื้นท่าเตรียมสามสิบสามวิ
โอ้ยอ่าโอเค
เจนเจนฟังคนเดียว
ไป
ชมไปไม่ถึง
เอาถ้าแถวไม่ตรงคุณปิโป้เตะแล้วไม่รอดเอาใหม่นะ
นับดังๆ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สูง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 
สี่ห้าหก
เฮ้ยมันจะผ่านไหมเนี่ยอเลียวันเนี้ย
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบห ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไปไปน้องสาม
แถวตรงสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งโอเคเดี๋ยวจะให้เล่นเกมง่ายๆ easy อ่า มอร์ฟิน ออนิวไปอยู่สีแดงมอร์ฟินน้ำเงิน ต่อไปเก้า เก้าไปอยู่สีแดงชาคิดอยู่สีน้ำเงิน มังกร มังกรไปอยู่สีแดง อาลีฟอาลีฟไปอยู่สีน้ำเงินเปรม เปรมอยู่ สีน้ำเงินป้านป้านไปอยู่สีแดงอ่าโอเคครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
โอเคพอไอ้ขาดใคร
ใคร
อ้าวขาดเจฟ้านะโถ เจฟ้าอยากอยู่ทีมไหนให้เลือก
ทีมแดง
ทีมแดงอ่ะเจฟ้าอยู่ทีมแดง อ่าโอเคฟัง คนแรกที่เหลือปัดหางไปแนวแนวนี้หน่อยแนวเฉียงเฉียงหน่อยหัวหน้าทีมช่วยหน่อย
ไม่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  หาฝั่งนู้นเจฟ้า โอเคหนูปัดมาเฉียงเฉียงฝั่งนี้เพื่อนเขาจะได้วิ่งโอเคประมาณนี้ลูกประมาณนี้อย่าไม่กี่นิ้วอย่าเกินนี้ ได้ครับ
เกมนี้นะ มอฟินจ๊อบ เอาน้ำเร็วเอาแบงค์ให้มันปึ้งแบงค์ไม่ออก
โคตรแรงอ่ะ
นี่หลังเท้าหลังเท้า เยี่ยมหลังเท้า
บ้าบ้าบ้า
พร้อม
มาตรงนี้เขาเปลี่ยนแล้วมา
ไปเลยยิงเลยไม่ใส่ใจก็ไปเลย
ยิง
พร้อม
ไปลูกวิ่งเลยไปพวกแกงกับเสีย
โก้เดี๋ยวแตะแตะหลังเท้าโอเคหลังเท้ามา
ยิงได้ไหมอันนี้เป็นแต่ลูกใช้หลังเท้า
ไปลงตรงเชือกพร้อม ทางด้านนอกเฮ้ยยิง
เลยกันเงี้ย
แตะให้โดนหน่อย แตะให้ชัดเออ พร้อม แตะบอลให้โดนแตะให้โดนดีไปไป ไป พร้อม ไป ทางด้านนอกยิง
เลย
เอฟโลขาให้ตรงโกหน่อย พยายามให้ไปสัมพันธ์เดียวกันเออให้มันสัมพันธ์เดียวกัน เข้าถึงโยกหลบ เอแต่ให้โดนแก้ไข
อ่าน
เอ
ไม่จริง ไม่ได้อ่านประวัติฉันหรือ
แต่ให้โดนแต่ให้โดน
เฮ้ย อันนี้สีแดงของเองอ่ะแดงล้วน กางเกงในข้าไม่ได้เป็นสีแดง ดูสิข้าของข้าสีดำ แล้วก็สลับแข้งสีดำดูสิข้าสีขาว อะไรไม่อย่าไปบอกใครนะ สัญญาอย่าไปบอกใครนะ
โอเคไม่บอก
ไม่ไหวคืนหลัง
อย่าเล่นหน้าโกอย่าเล่นหน้าโก
เฮ้ยครูปิโป้บอกเลยครูปิโป้ไม่รับลูกยิงที่ขนาดเพราะฉะนั้นอย่าให้ยิงง่ายๆนะ เปมไม่เปมดึงดึงเล่นได้เปม เฮ้ย เฮ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ลงไปลงไปหนึ่งศูนย์ อันนี้เริ่มจากประตูเลยนะ หนึ่งศูนย์เฮ้ยมาเอาบอลหน่อย เมื่อกี้ทำไมเราไม่เข้าอ่ะ ออกไปดิสามเหลี่ยม เอ็ม
ผมไม่นี่ว่าเลย ทุกคน
โอ้ยฝั่งที่เก้าเหรอ
ไปดิเก้า
ฝั่งพี่ก้าวนำไปแล้วหนึ่งศูนย์อ่ะ
เปรมเข้าเปรม
แต่คิดมาร่วมเล่นกับออนิวได้
ใครคิดออกมาเล่นเลย
เล่นเบาๆไม่ต้องเข้าแรงนะ
เข้าตัวนึงดิเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเข้าเลยเข้าเลย
เอา โอ้ เอา เอาปาขอโทษขอโทษเข้าด้านหลังไม่เอาอันนี้ พี่กิ๊กพี่กิ๊ก
เข้าบอลระวังด้วยถ้ามันไม่ทันก็ปล่อย
ขอโทษก่อนขอโทษกันก่อนลูกมาจับมือขอโทษกันก่อน ไม่เป็นไรมันเป็นจังหวะฟุตบอล
จูบปากปกรณ์บอกจูบปากด้วย
มาเลยสามจังหวะ
คุณพี่โบ้
ฮะ
ปกรณ์บอกให้จูบปากกันด้วย
เฮ้ยอย่าพึ่งกันนะเลยพร้อมเล่นเลยนะ เอายิงแล้วนะ
เฮีย ปึ้ง
เปรมเล่น
เปรมส่งแรง
กล้าเลี้ยงหน่อยกล้าเลี้ยงหน่อย
ๆได้ได้
เล่นเล่น
ก้าวขึ้นก้าวขึ้น
เอาบอลห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอ อ่าแค่ซ้อมไม่ต้องเข้า
เปรม
เปรมไม่ไหวหลังได้ลูก
เปรมหลัง
เข้าไปหน้าไม่ได้ เข้าตัวเดียวพอลองตัวนึงเปรมเปรมอย่าปล่อยดิเปรมกัดตลอดดิเปรมเปรมต้องอันนั้นรับผิดชอบผลงานตัวเอง
เอาคนเด็กเก้า
ต่อจับเวลาไว้ใช่ไหม
ดิเออ เปรมประคองไปดิอ๋อนั่นแหละถูกต้อง
จับเวลายัง
ยัง เอา หลังได้ เฮ้ยอุ้ยไปแล้วเปรมหาช่อง
เป็นไง
เฮ้ยอย่าลืมนะเราโดนยิงไปหนึ่งลูกนะ
เปรม เป็นดิเป็นออเร็ว
เปรมซัดได้ไม่ซัดอ่ะ เปรมยื่นหาช่อง
ทำให้ได้
ยังไงเปรมยังไง
เปรมส่งหลังได้
สวยเปรมเอาโดน
ยิงยิง เปรม
เอ้ยเปรม
เปรม เปรมมันไม่เลยนะ
สองศูนย์ ไม่เป็นไรไม่ต้องโทษกันมันเป็นอย่างนี้แหละฟุตบอลน่ะ
ไม่มัน มันเป็นบอก
หนูคิดว่าทีมไหนชนะ
เหลือง
ลามียาเมาชนะสิบแปด
พี่ก้าว
เวอร์สีเหลือง
พี่ก้าวกับพี่ออนิวชนะแน่นอนสีทีมสีเหลือง วัวช้างชอบกินไข่เต่าพี่ช้างวัวชอบกินโอเล เซรามูนตาเลตกน้ำตาย
ส่งก็ได้นะ
นี่ครับ
ใจเย็นๆคุณ
ขอดูหน่อย
เจเจเพื่อนเพื่อนคิดถึงเนี่ยอ่ะ เจเจ
เจเจขอให้หายเร็วๆนะแล้วมาต่อยเจเจสู้สู้เจเจสู้ตาย
ไหวไหว
เจเจไหมลายสู้เจเจสู้เพื่อนรักเจเจฉันจะทำให้ทีมคุณชนะ ใช่ใช่ใช่
ไม่จริงนะ
เจเจมีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหมอ่ะพูดกับกล้องหน่อย
ส่งได้ ส่งก็ได้ไม่ต้องร้อง
โอ้แม่พี่น้อง
เจอเตะประตูสักสิบลูกไม่เข้าเลย
โอเค bye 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 กล้องหน่อย
บ๊ายบายแล้วก็ยังไง
โอเคครับโอเคครับ
ไข้หวัดใหญ่แล้วจะมาเตะเข้าโก
โอเคฮะครับหายไวๆครับผม
เอามา ไปนั่งข้างนอกก่อนก็ได้ลูก นั่งพักข้างนอกก่อน
กองหน้าผมอะโคตรสุดอะไม่ได้บอลสักครั้ง
มังกรอย่าลืมใช้แขนใช้อะไรนะเล่นเล่นเล่น
ปานดูก่อนลูก
ไปบอลลูกบอลมายิงเลยยิง
เออโต๊ะกลับ
เวอร์ฟ้าไม่ได้
มังกรทำทาง
ดีมากคุณปั้นเอาปานหลังได้ไหม
ปานแข็งแรงหน่อย
ปานอย่านั่งงั้นปานไม่เอาปานไม่เอาก็คือหลัง
ปานได้เป็นเหลี่ยมหาหาทามมิ่งอยู่
เออได้แล้ว เฮ้ยมังกรเอาขอโทษกัน
อ้าวโดนดิ
เก้าเก้ากับเกียร์ เอออย่าเลยตั้งก่อนเอาไปเลย เฮ้ย ไป ไปไม่ต้องเฮ้ย
ก่อนแขนก็เบียด
อันนี้เออไปดูนะ
อย่ามาเอาเลยไปเอา
ไปเลย
แขนแขนก่อน อันนี้เราไม่ทำไม่อันนี้ปล่อยไปเลยลูก
แล้ว
ใครชนะ
ฟรีคิกเห็นเห็น
ผมต้องชนะครับพวกผมอะฟินดากอน
ชนะเลย
อันนี้ทีมประกาศครับ
ครับคุณเพิ่งสามเองแต่มันเขาเพิ่งตีเสมอเขาจะมาพูดอ่ะ ผมยิงได้
เราทีมเราทีมชุดโตเปล่า
ผมยิงได้ผมยังไม่อยากพูด
โอ้ ยิงได้เลย
ข้ามยิ้มอ่ะยิ้มอ่ะ
ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่ละ
สามสามครับ
สามสาม
คุณคุณนะ
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากเลขสามเป็นเลขสี่ให้ดู
โอ้
อยากเห็นนะเดี๋ยวผมขยี้ตาเลยครับขยี้เลยขยี้ตอนนี้เลย
ผมขยี้เลยเนี่ย เนี่ย
ขยี้เราเลย
ชนะไหมเปรม เปรมชนะไหม
ชนะ
กี่ศูนย์
ยังไงพวกเขาก็ชนะ
เฮ้ย
สาม
โอ้
กี่สามกี่สามปุ๊บเองยิงปั๊บเลย
ยกมาเลยเหรอ
สเต็ป เอ้ยเดี๋ยวพี่ยกบอลมาปุ๊บเองเอาบอลลงปุ๊บเองยิงเลย
สาธิตพุ่งเลย พุ่ง
เองเลี้ยงมาอย่างนี้
ยกยังไง
ยิง
อลิบอล
ยกยังไง
ตรงนี้ไง
เฮ้ยบอล rebound
เฮ้ยซุปเปอร์เซฟ
เอ้ห้ามฟาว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 
โอ้โห แล้วบอกว่านิ้วนิ้วเจ็บ
ข้างข้างซ้าย
พี่ไม่บินแบบ เจ เค อาร์ เลย
บ้าเปล่าเดวิด
ไม่ถ้าเกิดบินแล้วหัวไปชนเสาอ่ะ อ้าว
ปานหลังเข้า
เลย เดี๋ยวก็เสียคะแนนหรอกปิดหน่อยดิเออ
เอ็มจี้ยิงเอ็มยิงเองยิงเองยิงเอง เยี่ยมมาก เอ๊ะ
ไม่ไม่ยิงเลย
ขยี้ตาตรงไหนอะครับ ยี้ตาตรงไหน
บอลมาบอลมา
ขยี้เลยขยี้ตอนนี้เลย
แถวตรง ทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครูปีโป้
ทั้งหมดเลิกแถว
หนึ่งสองสามสี่
เออไม่ลืมอะไรไปหรือเปล่า
แท็กมือขอโทษกันด้วย
ขอโทษแท้
ไม่แท็กมือกันก่อนเนี่ยมังกรไปก่อนอะแท็กมือขอโทษกัน
มังกรไป
วันนี้ผม
ขอโทษแท้
มีน้ำใจเป็นนักกีฬา
เออ
ขอโทษแท้ขอโทษแท้
ด้วย
ที่เตะขาเรา
ขอโทษหมาขอโทษหมาขอโทษแท้ขอโทษหมา ขอโทษแท้
วันนี้ผมปิดวันนี้ผมปิดนะครับ
ไม่ต้องปิดไม่ต้องเชื่อเขาผมผมปิดครับผมผมปิดผมไม่เชื่อเขาครับผม
พี่ปิดพี่ปิดพี่ปิด สวัสดีครับ
ห้าโมงนะ
วันนี้ผมขอปิดคลิปมังกรปิดนะก่อน มา มาแล้วครับมาแล้วครับปิดก่อนก่อนพัทยาสี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว